เหนื่อยมากเลยอะ ข้าวเช้าเราก็ไม่ได้กินมาเนี่ย
เฮ้ย แตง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 
เอาไว้ไหนเนี่ย อ้าว
นี่คิดจะขายแข่งเหรอ ก็ไม่รู้สินะ
ฉันจะเป็นสไตรเกอร์อันดับหนึ่งให้ได้เลยเฮ้ย
โอ้หมดสิทธิ์เซฟอะไรเงี้ยตุลา นายรู้จักโรเบโตคาร์ลอสปะ โรเบโตคาร์ลอสยิงแป๊กครับผม ท้ายบ้านท็อตอ่ะ นายคงไม่รู้จักสินะ
รู้จักซาฟาเปล่า
โอ้ ซาฟาโอ้ซาฟาไปตามบอลเลยซาฟา
ไปเลย
ไป ไปของห้อง
เฮ้ย คุณโดนเซฟเหรอ Go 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 เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว จะเสียบแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
สวย
เป็นไงเหมือนกันแหละ เฮ้ยอับดุล พักก่อนดีกว่า ร้อนอ่ะโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเลยอ่ะข้าวเช้าเราก็ไม่ได้กินมาเนี่ยเราไปเตะบอลตากแดดเนี่ยโอ้
ไม่ได้กินข้าวเช้ามาซะด้วย ต้องเนียนๆแล้วไม่งั้นโดนหมดแน่
ขอบคุณนะ
เอ้ยเธอมากินอะไรอ่ะจะไม่เนียนๆเลยเฮ้ย
อะไรอ่ะกินมั่งดิโอ้โหขนม
มันมาเพราะเธอเนี่ย
ซื้อมาล่ะซื้อมา
เอามาเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ่ะอับดุลเอาไป
สักทีอย่างเงี้ย เอามาเพื่ออะไรอ่ะ ตลกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รักโลก
ไม่รักโลกอับดุลคนไม่รักโลกโอ้
แย่งกินขนมเล่งจะมาด่า เรารักโลกนะเว้ย เฮ้ย อร่อยเกินธุรกิจ หอมนัวช่ำๆไม่หวานแต่พอ ร้านธุรกิจบังดุล เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่จะได้ขายของเนี่ย ทำก่อนดีกว่า รวยแน่งานนี้ เรานี่ฉลาดจริงๆเลย จับ กินไม่ได้ ไม่ขายแล้วเอามากินเองได้ไหมเนี่ยต้องละเอียดหน่อย ให้มันน่ากิน หน้าตาก็ดี ชืบ อ้าว อ๋อ ชืบ ชืบ
เออนี่พวกนายลองกินไก่ทอดร้านใหม่ยังอ่ะ
เฮ้ยมีร้านใหม่ด้วยเหรอ
อืม
อร่อยปะ
ลองแล้วลองแล้วอร่อยมากกรอบนอกนุ่มใน
เอาจริงดิโอ้โหพูดซะอยากกินเลยอะ
อืม แฮมใบไม้ไปกินเลย
อะไรเราจะกินไก่เราไม่ได้กินใบไม้ครับคนไม่ใช่หนอน
ก็เห็นหิวอ่ะ
โอ้โห เฮ้ย อับดุลมาแล้วนี่นั่นน่ะ
โอ้ย หนักหนัก
เฮ้ย
ถือของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
ขนมปะนั่นอ่ะ
โอ้ยสายอีกแล้วเนี่ยเสียอุ้ย
เฮ้ย
ทำไมเดินไม่ดูตามมาตาเรือเลยเนี่ย
ดูนะครับแต่มองไม่เห็น
เสียงเหรอไปเลยไปวิ่งรอบสนามสองรอบเลยไป
งานเข้าแล้วไง
พูดอะไรกัน
นั่น
อยู่ตรงนู้นกันนี่เอง เฮ้ยพวกนายเฮ้ยผมบอกให้ไปวิ่งรอบสนามสองรอบไปปฏิบัติ
ฮะ
ปฏิบัติ
เดี๋ยวนะ ครูโฟมเขามาสายเองแท้ๆแถมนายก็เดินชนกับครูเขาเองอีกแล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเราเนี่ย
อ่ะนั่นสิ
คือเราเห็นพวกนายชอบออกกำลังกายเราเลยชวนมาวิ่งด้วยกัน
งี้ก็ได้เหรอ
ปฏิบัติ
วิธีคนเหรอ
เฮ้ย
ไปกันอีกเหรอสามรอบไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยรีบไปดิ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 เอา
อะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านที่ครูให้ด้วยนะ วันนี้ก็เลิกคลาสได้ไปพักกลางวันได้ไป
ขอบคุณครับ เฮ้ย หิวจังเลยแต่โรงอาหารก็อยู่ไกลไกล
ง่วงอีกด้วย
แดดก็ร้อน
ขี้เกียจเดินเนาะ
พวกนายก็บินไปสิ
นี่คนนะไม่ใช่นก
นี่ฟ้าพูดไปเรื่อยอีกแล้ววะเนี่ย
พวกนายก็หม่นไปเรื่อย
เฮ้ย แต่เรามีอะไรให้พวกนายดู
อะไรอ่ะ
เต้นก่อนดูเลยแตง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 
เอาไว้ไหนเนี่ย
อ้าวมีก็ไม่บอกขอโทษ
ขนม
ไม่ต้องเดินไง
จัด
เอ้ยโอ้โห เอาอะไรอีกอะ
ทำไม
มีเงื่อนไขอะไรอีก
20 บาทคนละ20ครับ
ฮะ
คนละ20ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว เนี่ยนะ20 บาท
โอ้มันเกินไปหน่อยละมั้ง
ขนาดไหนต้อง20
บ้าบอ
และขนาดไหนต้อง20
ขนาดไหน20 1 2 3นี่
เอาฟรีเลยไหม
นั่นแหละ
เอาฟรีเลยไหม
ฟรีก็ดีดิ
เอาฟรี
ถ้าขายนะ
ไม่ต้อง
ถุงละ10 บาทไงอันนี้แถมให้เพื่อน
ไม่มีเพื่อนไม่มีมิตรภาพไม่มีใครคนนี้มีแค่20 บาทใครจะกินก็กินใครไม่กินเดินเดินไปเดินไหมไม่เดินก็กิน
ไม่กินละ
ไม่เดินก็กิน
แพง
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
กินหรอก
กินไหมครับไม่มีใครกินโอเคครับผมกินเองนะครับผมสั่งครั้งนึงครับมีใครกินไหมครับ
ไม่กินอ่ะ
เขาราคาเป็นร้อยนะครับ เขาดังนะครับราคาเป็นร้อยนะครับ
กินให้ดูก่อน
ผมถามอีกทีนะครับมีใครกินไหมครับ
ไม่เอา
ดูสี
ไม่ต้องมาอวดเลยกินก็กิน
ให้ฟรีก็เอาอ่ะ
เดี๋ยวพวกนายรู้ เปิดมานี่กลิ่นตีหน้า
โม้จังเลยยังไม่ทันกินเลยเนี่ย
โม้อย่างเดียวเลย
ก็อยากกินก็ซื้อ
ใส่ไม่อร่อยหลอกขายอย่างเดียว
กลิ่นตีหน้าเมื่อกี้พวกอย่างเงี้ยเมื่อกี้กลิ่นตีหน้า
ไม่ได้กลิ่นเลยเลย
อ๋อ
ลองดมลอง
โอ้แต่ดูจากหน้านายดูน่ากินนะเนี่ย
ลองอุ้ย ดมดมดมสดชื่น
ไม่กินหรอกไม่หอมหรอก
น้ำตาเข้าจมูกครับ
เออ
ว่าไม่มีใครหิวเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะกินดิ
เย้
อ่ะ เอาไป
เฮ้ยโอ้โหใจร้อนเกิน
อ้าว ไม่ไหวแล้วเหรอหยิบเลยครับ ลูกค้าคนแรกครับผม
โอ้ อะไรเนี่ย
งั้นผมก็ไปเก็บที่ซาฟานะครับ
ไม่ครับอย่าโตครับนี่ครับดูรีวิวจากลูกค้าคนแรกครับผม
เป็นไง
กรอบไหมครับ
กรอบ
นัวไหมครับ
อร่อยให้ 6 สกปรก
นัว
อร่อยไหมครับ
ให้10
อร่อย
แสบคอไหมครับ ไม่แสบโอ้ดูน้ำตา
เฮ้ยไหนลองชิมหน่อยดิ
ไม่ชิมครับอยากชิมมาซื้อครับ
โอ้โหชิมก่อนอร่อยเดี๋ยวเราก็ซื้อให้ก็ได้
ดมกลิ่นน่าจะรู้ ว่าอร่อยไม่อร่อย
กลิ่นอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ได้กลิ่นเลยได้กลิ่นนิ้วอย่างเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
โทษทีพอดีไม่ได้ล้างมือ4 วันแล้ว
น่าจะไม่ใช่กลิ่นขนมปังหรอก
ไม่น่าดมเลยยังไงดี
ซื้อไหมครับ
เงินในกระเป๋ามันสั่นแล้วน่ะ
หรือว่า นายจะเดิน
ลองดูก็ได้
หรือว่านายจะเดินลองดู
ไม่เดินไม่เดินลองดูลองดูได้ก็ได้ก็ได้
เย้ เย้ เฮ้ยอันนี้นายให้ใบไม้ไป
ถ้าไม่อร่อยอะคืนตังค์ด้วยเคปะ
ไม่อร่อยคืนตังโอเค
รับประกันครับ อร่อยให้6
สกปรกให้10
ไม่ใช่ดิอร่อยให้10
สกปรกให้6
แล้วก็ปล่อยให้0
เย้
แล้วปล่อยให้100
นี่ฮะ
ไหนลอง อร่อยไหมครับ
อร่อยสุดยอด
คุ้มไหมครับ20 บาท
ไม่คุ้ม
และอร่อยไหมครับ ไม่อร่อยแล้วครับผมให้พูดใหม่ครับ
ไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ
ขนมที่นายหลอกขายเรา20ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หลอกมันคุ้มแล้ว
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
เอ้าทำเองครับมีมือนะ
นายทำได้ขนาดนี้เหรอ
เราเป็นเชฟ
คอแห้งแล้วเนี่ยเฮ้ยตุลานายเดินไปซื้อน้ำดิ
กินแล้วคอแห้งมากเลย
ติ๊ง
ร้านตรงนั้นน่ะร้านป้านั้นน่ะ
ไม่ต้องจะไปซื้อทำไมให้ไกลพวกนายก็เป็นลูกค้าเราเป็นเพื่อนกัน
เอาขายแล้วอีก
ทั้งลูกค้าทั้งเพื่อน
มีอีกเหรอโอ้โห พร้อมทุกอย่าง ร้านขายเท่าไหร่อ่ะ
คนละ10 บาทเพื่อนๆ
ฮะ
10 บาท
คนละ10 บาท
ฟังนะร้านที่เราจะให้ตุลาไปซื้อเนี่ยขวดละ5 บาทเอง
แต่นายมันต้องเดือน
โอ้ยอย่างเงี้ยมันกำไรไป
กำไรอะไรเราอุตส่าห์ไปเดินมาโอ้โห
เนี่ยเราดูรู้เลยเนี่ยขวดเงี้ยพอเรากินเสร็จนายแอบเอาขวดจากถังขยะไปกรอกน้ำ1 บาทที่บ้านนายใช่ไหมเนี่ยฮะ
เราเติมน้ำก๊อก
มันน่านี่ไหมเนี่ย
มีใครสนไหมครับมันจะติดคอไอ้นี่มันจะติดคอนะนายจะ
ยังไง ขนมนี้
ตายเอานะ
สร้างมาเพื่อให้เราซื้อจริงๆ
นายกินมาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ซื้อก็ได้ เลือกก่อนขวดไหนเชื้อโรคน้อยสุด
อ๋อโอเค
อันนี้เชื้อโรคน้อยสุด
เฮ้ย ทำเป็นเล่น เฮ้ย เรากินด้วยดีกว่า
ช่วยได้เยอะขึ้นนะ
โอ้ น้ำก๊อกก็อร่อยเหมือนกันครับเนี่ย
คุ้มไหมเนี่ย10 บาทเนี่ยต้องไปเปิดให้ลูกค้าอีก ปกติไปซื้อร้านป้าป้าเปิดให้ไหม
เปิดให้
อืม
แต่ป้ามันเขาไม่บ่นไงแต่เราบ่น วันนี้ปิดยอดหน่อยดีกว่าได้จากพรุ่งนี้กี่บาทนะ
อ่ะเลียเข้าไป
โอ้ยกำไร ถ้าเราทำเองมันน่าจะ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไร
เปล่าไม่มีอะไรมากินต่อโอ้โหอร่อยมากเลยขนมนะ
ไม่เต็ม
แต่อร่อยจริงนะ ขอบใจเว้ยมีใครเอาอีกไหม
ไปแล้ว
ลงทุนซื้อโต๊ะมาเพื่อลูกค้าสุดที่รัก เพื่อ ไม่คิดจะขายแข่งหรอ
ก็ไม่รู้สินะ
อยากกินขนมปังอบกรอบอีกครั้งจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
สองคนนั้นเป็นไรอ่ะยืนจ้องหน้ากันทำไมเนี่ย
เออ
โอ้
เฮ้ย สองร้าน
มีร้าน ทั้งสองร้านเลยอ่ะ
เหมือนกันเป๊ะๆเลยอ่ะ
นี่บอกนะว่าเราไปเช็คกันหน่อยดีกว่า ไป เฮ้ยพวกนายสองคนเนี่ยยืนมองหน้ากันอ่ะเป็นไรหรือเปล่า
เปล่าเราแค่จะขายขนมปัง ซื้อเปล่า
มันมีคนมาขายทับที่เราดิ
เราอะมาก่อนโทษที อย่าชน อย่าชน บอกว่าอย่าชนมาเลยเพื่อน20 บาทรสชาติดั้งเดิมเลยเพื่อนเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย รสชาติดั้งเดิมเลยเพื่อนหยิบไปเลย
ดั้งเดิมเลยเหรอ20 บาท
เออ อร่อยกว่าแถม15 บาทเอง
5 บาท
โอ้ยราคาถูกลงก็ต้องซื้อราคาถูกสิใช่ไหมโอ
นี่แหละ
นี่
้
ถ้าของมันอะ15 บาทของเราแค่10 บาท
เอา
เฮ้ย
วางเลยครับ10 บาทแหมจ้า
ถ้างั้นของละ10 บาทของละ5 บาท
เฮ้ย
โอ้โห5 บาท นี่กี่อันเนี่ย
ถ้าของยัง5 บาทของเรา4 บาท
4 บาท
งั้นของละ1 บาทไป
โอ้ย1 บาทโอ้โหไม่สนแล้วเหมาเลยเก็บด้วยร้าน
มาเลยพี่น้องบาทเดียว
ขอเลยเหมาเลย
มาเลย จ่ายตังค์ครับตัง
นี่นายขนมปังปลอมไหมเนี่ย1 บาทอ่ะ
โอ้
นายไม่ได้ตังค์ด้วยสมน้ำหน้า
เอ้ยจัง
ขนมปังร้อนๆครับที่ร้อนไม่ใช่เพราะอุ่นนะครับตากแดดครับผม เชิญรับชมรับชิมก่อนได้ครับ ครับ
หารายได้พิเศษเหรอ
ใช่ครับผมห่อละ20ครับ
อ๋อขยันจังครูเอา 2 ถุงมา
นี่ครับ 2 ถุงเลยใช่ไหมครับ
อ่ะไม่ต้องทอนนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับโอ้โห2 ถุง100ผมเทพสาตามันโดนใจผมเทพสาตามันโดนใจ
เฮ้ยนั่นมันแฮมนี่นะ ขนมเรา นี่นายเอาขนมที่ซื้อจากเราไปขายเหรอ ซื้อแล้วไป1 บาทเอาไปขาย20โอ้โหกำไรอีก เอาเข้าไป อุตส่าห์ซื้อ
สมน้ำหน้า
ก็เพราะนายนั่นแหละมาแข่งกดราคากับเราอ่ะ
นายไม่ใช่เหรอที่นายกดราคาเราก่อนอ่ะ อะไรอ่ะ
ง่ายเลย
สมหน้า
เฮ้ยพ่อนายซื้อขนมปังไหมถุงละ15 บาทเอง
ไม่เอา ไม่เอาพอแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไหนว่าอร่อยอ่ะ โหมาขายให้
เอาใหม่ขอใหม่เอาใหม่
ไปต่อเลย
ขอใหม่ได้ปะครั้งสุดท้าย ได้เลยเพื่อน
ไปเหรอ
ดูนี่ดู เยี่ยม ห้ามยิง ตะกร้องยิงสวย ตะกร้องเอสซีครับผมตะกร้องเอสซีครับผมนี่ครับ
คนดู
นี่ครับนี่ สวัสดีครับผมอับดุลลามาครับผมจะมารีวิวทีมงานครับแฮมไก่ครับไปครับอับดุลหล่อครับ
พวกนายได้ลองกินไก่ทอดร้านใหม่ยังอ่ะที่เปิดใหม่อ่ะ
ลองแล้วลองแล้วอร่อยมากกรอบนอกนุ่มใน ลองแล้วลองแล้วกรอบนอกนุ่มใหญ่อร่อยมาก
เดี๋ยวนะ
นุ่มใหญ่
แป๊บนึงนะนุ่มใหญ่คืออะไรวะ
ลองแล้วลองแล้วอร่อยมากกรอบนอกนุ่มใหญ่ อร่อยมาก
เฮ้ย
นุ่มใน
ทำให้ชินก่อนจะได้
เบื้องหลังนะครับผม ซาฟาขำหน้าตุลานะครับที่ตุลาทำหน้าอย่างนี้ ก็คือเราจะต้องทำให้หายนะครับการแสดงมันยากหน่อยนะครับมาตุลาทำนี่ครับทำให้ FC ดูก่อนครับ โอเคแล้วดูซาฟาครับมา
โอเคชินยัง
ครับ ก่อนนะ
ชิน
ไหวนะ
ไหนทำอีกที
ไหว
เฮ้ย
ให้ใจเธอได้ตรงกับฉัน ร่วมทางเราจะไปด้วยกัน เช็คอิน ตรงที่อยู่ตรงนั้นอยากมีวันได้พบได้เจอเธอ ฟ้าฝนลมจะแรงแค่ไหน ถึงทะเลหมอกจะมีเท่าไหร่หัวใจอยู่ที่เธอได้ไหมพร้อมจะไป enjoy ไปกับเธอ